เชื่อไหมครับว่าสมัยก่อนที่ไหนมีน้ำที่ตรงนั้นก็มักจะมีความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรม ชีวิตความเป็นอยู่ และการสรรสร้างให้มนุษย์กับธรรมชาติต้องร่วมหอลงโรงกัน เป็นธรรมดาที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องพึ่งถี่พึ่งอาศัยกันครับ การเดินทางสู่ภาคตะวันออกยังไม่สิ้นสุดนะครับ สัปดาห์นี้น้ำมือคนไทยพาคุณมาเติมความหวานให้ร่างกายแต่ได้สุขภาพ โดยลอดช่องดอกอัญชันฝีมือคนไทย ที่ประตูสู่ภาคตะวันออกของประเทศอย่างอำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรากันครับ จากการดูด้วยตาเปล่าก็พอจะรู้ครับว่าอำเภอบางคล้านี่เป็นสถานที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ เพราะมีแม่น้ำบางประกง เสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่คอยสูบฉีดเลี้ยงชีวิตชาวบางคล้ามาชั่วอายุคน เรียกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว เห็นจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ตลาดน้ำบางคล้าคือจุดนัดพบของเราในวันนี้ครับ แต่ว่าเราจะยังไม่ไปเดินตลาดกันตอนนี้ เพราะจุดหมายคือสวนดอกอัญชัน ชั่วโมงกว่าจากกรุงเทพถึงบางคล้าเหนื่อยใช่ย่อยนะครับ ก็ได้ลอดช่องดอกอัญชันหวานเจี๊ยบ และน้ำดอกอัญชันจากป้าติ๋วทำให้เราสดชื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งป้าติ๋วเป็นคนคิดสูตรการนำดอกอัญชันสีม่วงสด มาแทนสีผสมอาหาร จนกลายเป็นลอดช่องอัญชันสีม่วงฉ่ำแบบนี้แหละครับ เดินลัดเลาะจากตลาดน้ำบางคล้าไม่ถึง 5 นาที ก็มาถึงสวนข้างบ้านของป้าติ๋ว ทางเข้ามาสวนนี้จะเห็นป่าดอกอัญชันเป็นหยุกหย่อม นอนเลื้อยเฟื้อยดินบนข้างถนนคอนกรีต พอมาถึงสวนแปลงดอกอัญชันที่รายล้อมไปด้วยดงกล้วยป้าติ๋วก็เตรียมตะกร้าใบสีชมพูกอดชิดแนบอก พร้อมเด็ดดอกอัญชันสดจากต้น ป้าติ๋วเล่าให้ฟังครับว่าก่อนที่จะมาเป็นต้นขนาดนี้ต้องใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือน แต่ว่าปลูกเพียงครั้งเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นเมล็ดดอกอัญชันก็จะร่วงลงดิน แล้วก็กลับงอกฟื้นคืนขึ้นมาเป็นต้นอัญชันให้เก็บได้เรื่อยๆครับ ฟังดูเหมือนว่าดอกอัญชันนี้เป็นพืชที่มีวัฏจักรชีวิตที่เป็นที่พึ่งตัวเองสูงมากๆเลยนะครับ
ทุกเช้าบางทีป้าไม่มาเก็บลุงก็เก็บให้ป้าไม่ว่างลุงก็มาเก็บ ให้
ลักษณะของต้นดอกอัญชันนี้จะเป็นเหมือนเถาวัลย์เลื้อยไปตามดินตามรั้วหรือกิ่งก้านของต้นไม้ครับแต่ป้าติ๋วก็หากิ่งไม้ไม่สูงมากมาเสียบลงบนแปลงพอให้ตัวเองเก็บถึงเมื่อมีดอกพลั่งพลูออกมา ป้าติ๋วบอกว่าเวลาเก็บนี่จะเลือกเก็บเฉพาะดอกใหญ่ๆที่เป็นหลายๆชั้นซ้อนกันเพราะดอกอัญชันจะมีพันธุ์ที่สมบูรณ์และไม่สมบูรณ์เหมือนกันครับพันธุ์สมบูรณ์จะมีดอกหลายชั้นให้สีมากกว่าพันธุ์ที่ไม่สมบูรณ์ที่มีดอกเพียงแค่ชั้นเดียว วันวันหนึ่งป้าติ๋วก็จะมาเก็บดอกอัญชันวันละ2รอบเช้าและเย็นครับบางทีก็ให้ลุงแฟนป้าติ๋วมาเก็บให้บ้างเก็บครั้งหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ 20-30 นาที ขนาดพอเหมาะพอดีเต็มตะกร้าที่ถืออยู่ก็เหลือเฟือแล้วล่ะครับ คุณป้าติ๋วพาเดินไปดูต้นดอกอัญชันพันธุ์ดีที่ปลูกไว้ข้างบ้านพอเป็นไม้ประดับตกแต่งรั้วบ้านแถมบางครั้งก็ยังเก็บมาทำเป็นสีผสมอาหารให้ได้สีสวยตามธรรมชาติ แต่ก็ใช่ว่าดอกอัญชันนี้จะเป็นสีได้อย่างเดียวนะครับยังสามารถนำมาใส่ไข่เจียวจานโปรดมื้อเช้าหรือจะชุบแป้งทอดกรอบรับประทานกับน้ำพริกยังได้เลยครับ จัดได้ว่าเป็นหนึ่งในลิสต์ของเมนูอาหารได้เลยนะครับ และสิ่งที่วางอัดทับซ้อนกันในขวดโหลใบใหญ่มันคือดอกอัญชันที่ผ่านแดดผ่านลมจากการตากแห้งมาแล้วครับนำมาเก็บเอาไว้พออยากได้สีเมื่อไหร่ก็นำมาแช่น้ำแล้วก็ต้มก็จะได้สีม่วงสดเหมือนดอกอัญชันสดเลยแหละครับเพราะถ้าไม่นำมาตากแห้งดอกอัญชันที่เก็บไม่ทันก็จะหล่นร่วงผอยไปตามกาลเวลาโดยใช้เวลาเพียง 3-4 วันเท่านั้นนะครับ นอกจากที่แห้งๆย่นเวลาเก็บรักษาเข้ามาหน่อยก็เป็นส่วนที่เก็บในช่องฟิตตู้เย็นครับเหมาะสำหรับเก็บไว้ทำสัปดาห์ต่อสัปดาห์ครับเพราะว่าตลาดน้ำบางคล้าเปิดบริการแค่วันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับป้าติ๋วจุดเตาตั้งหม้อโชว์ฝีมือการสกัดสีดอกอัญชันโดยการต้มในหม้อให้เดือดออกออกออกทิ้งไว้ประมาณ10 นาที
ต้มน้ำแล้วนะเนี่ยน้ำเดือดแล้วก็จะออกสีละ เนี่ย
ประมาณ10 นาที
ประมาณ10 นาทีเนี่ยน้ำนี่ออกสีได้ไหม เนี่ยเราก็จะเอาน้ำเนี่ยไปทำลอดช่อง
พอต้ม
ไปนวดกับแป้งต้มน้ำเดือด
มันจะก็ต้องจับเป็นก้อนไหมครับหรือว่าเราต้องบีบเอง
นี่เหรอฮะอ๋อไม่ต้องจับเป็นก้อนก็ได้เราก็กองนี้เลยแล้วก็น้ำเนี่ย
อ๋อ
ไปโรยกับแป้งเลย
ครับเราอยากได้สีระดับไหนก็
เราอยากได้ระดับไหนเราก็ใส่ดอกมากใส่ดอกอัญชันเยอะสีจะเข้ม
ครับ
เนี่ยมันก็สีเนี่ยจะเข้มเลยเนี่ยเพราะเราใช้เยอะเนี่ยสีเข้มเลย
ครับ
เพราะเราใช้ดอกเยอะเนี่ย
อยากได้สีเข้มสีจางก็วัดจากปริมาณดอกอัญชันที่ใส่ลงไปในหม้อครับพอได้น้ำดอกอัญชันแล้วไม่มัวรีรอให้เย็นตักแป้งที่เตรียมไว้ใส่กระมังราดด้วยน้ำดอกอัญชันที่เพิ่งต้มเสร็จร้อนๆเป็นการลวกแป้งไปในตัวครับ ตอนนวดนี่ต้องใช้มือนวดแป้งไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับ จนกว่าจะได้เนื้อแป้งที่พอดิบพอดี
นวดด้วยมืออย่างนี้
นวดด้วยมือเลยนะเนี่ยใช้เครื่องก็ไม่ได้นะ เนี่ยป้านวดอย่างเงี้ย นี่น้อยถ้าใช้เยอะเนี่ยต้องสองมือเลย ได้ละ พอละพอละเราน้อยเราทำให้ดูแค่นั้นเองนะ เอาละ
ความรู้สึกกับความชิน บวกกับความถนัดจากการทำลอดช่องสิงคโปร์มาตั้งแต่เด็ก ทำสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นก่อน ทำให้ป้าติ๋วรู้ว่าแป้งพร้อมที่จะโดนรีดด้วยเครื่องรีดแป้งตัวนี้แหละครับ
นี่แหละ นี่นะ มันจะเป็นเส้นมานี่เลยเห็นไหม นี่นะเป็นเส้น เป็นเส้นแล้วแล้วอีกรู เราต้องทำเร็วๆด้วยเดี๋ยวแป้งแข็งไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอเนี่ยต้อง ทำตั้งไว้ไม่ได้ละต้องทำเลย
พอเป็นเส้นอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องห่วงแล้วใช่ไหมครับ
แล้วก็ ไม่ต้องห่วงละ เป็นเส้นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวพอให้มันเย็นสักเดี๋ยวเราก็เก็บใส่ถุงละ
อ๋อ
เก็บใส่ถุงแช่ตู้เย็นเรายังไม่ใช้เราไปลวกเลยเปล่าเนี่ย
เอาไปต้ม ก็ลวกเลย
ลวกเลยไหมอ้าวไปได้เลย
ถ้าลวกเลยก็ได้ไม่
ไม่
มีผลอะไรใช่ไหมครับ
ลวกเลยมันก็ ต้องเอาไปใช้เลยอ่ะต้องไปขายไปกินเลยอ่ะไปลวกเก็บไว้ไม่ได้ไงถ้าเป็นเส้นเก็บไว้ได้
ครับ
ที่เรายังไม่ลวกอ่ะถ้าเราลวกแล้วก็เป็นลูกช่องที่ขายแล้ว
โอเค ปกติทำไว้เยอะป่ะครับ
ทำทีก็หลายสิบโลอ่ะ
โหแต่ว่าไม่ได้ขายส่ง
หลายสิบโล ไม่ส่งขายเอง
ขายที่ตลาดครับเดี๋ยวไปดูกันเนาะ
ขายตลาดน้ำได้ขายตลาดน้ำแล้วก็ วันธรรมดาก็จะขายตลาดนัด
อืม
ขายตลาดนัดด้วย
ปกติขายนี่ก็หมดใช่ไหมครับ
หมดทุกวันค่ะ
ลอดช่องนี้ทำมานานแล้วเหรอฮะ
ทำมา10 กว่าปีแล้ว
ต่อรุ่นสืบทอดมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
สืบทอดมาเรื่อยๆเป็นสิบสิบปีแล้วเนี่ย
โอเค
สีสวยสดจากดอกอัญชันแท้ๆ สี
เส้นมันก็จะ
น่ะ
อุ่นๆหน่อยนิดนึงเพราะว่าน้ำร้อน
ใช่ ค่ะ สีสดธรรมชาติจากดอกอัญชัน
เส้นลอดช่องที่ผ่านการนวด การรีด และการตัดเป็นเส้นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะลงไปลอยในน้ำเดือด จนกว่าจะลอยตัวฟูฟ่องขึ้นมา ถึงจะสามารถนำไปล้างในน้ำเย็นได้อีกครั้งครับ
ไม่เดือดสักพักก็ นี่เดี๋ยว ลวกอันนี้ดู เห็นไหมสีจะสวยขึ้นมาแล้วเนี่ย อัญชันแท้ๆ
ลองช้อน
สุก
สุกนี่รู้ได้ยังดูจากที่ไหนดูจากอะไรอะ
ดูเนี่ยเดี๋ยวดู ว่า ถ้าดูอย่างนี้ไม่แน่ใจก็มาดูน้ำเนี่ยตัวใส เนี่ยตัวมันใส ตัวใสเนี่ยเห็นไหม
อืมแต่ถ้าตัวใสนี่แสดงว่าสุกแล้ว
ตัว สุกแล้วเนี่ยสุกแล้วค่ะเนี่ย สุกแล้ว
ลอดช่องตัวใสสีม่วงแจ๋วลอยในน้ำเย็น ลอตาลอใจให้ชวนลิ้มลองครับ แต่ว่าต้องรอให้ลอดช่องเหล่านี้ผ่านการล้างอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้ลอดช่องตัวใสสะอาดมากกว่าเดิมครับ สุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำกะทิและน้ำเชื่อมใบเตยหอมกรุ่น เป็นสิ่งที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับลอดช่อง สูตรของป้าติ๋วนี่จะฉีกขนุนเป็นชิ้นลงไปด้วย เพื่อเพิ่มรสชาติและความหอมจับใจให้กับลอดช่องดอกอัญชัน รสชาติความหวานความอร่อย ต้องบอกว่าใครชิมเป็นต้องยิ้มออกมาครับ เคี้ยวลอดช่องเส้นนิ่มนุ่ม เคล้าไปด้วยความหวานจากน้ำเชื่อมใบเตย และขนุน ได้อกได้ใจคอชอบของหวานแต่รักสุขภาพไปเต็มๆเลยครับ นอกจากความอร่อยจากแนวคิดการนำวัตถุดิบจากธรรมชาติรอบตัวมาใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยการเริ่มต้นทำกินเองในครอบครัว และให้เพื่อนบ้านลิ้มลอง และพ้องเสียงเป็นสมานฉันท์เดียวกันว่าทำขายได้แล้ว จวบจนได้รับรางวัลจากหลายสำนักเอาไว้เป็นเครื่องยึดหลักปักชัยให้ลูกหลานรุ่นต่อไปได้ตระหนักถึงครับ ลอดช่องที่ทำเสร็จถูกลำเลียงลงสู่ตลาดน้ำบางคล้าครับ ซึ่งป้าติ๋วมีร้านขายลอดช่องอยู่2ร้านในตลาด โดยมีลูกสาวและลูกชายเป็นคนขายทุกวันหยุดครับ ดูจากการตักลอดช่อง ไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่าขายมานานแล้ว หน้าร้านเป็นโป๊ะเรือครับ มีเก้าอี้ตัวเล็ก ไว้ให้ลูกค้าได้นั่งพักน่อง แวะกินลอดช่อง และน้ำดอกอัญชันได้อย่างสบายอารมณ์ ในสไตล์ที่เป็นกันเองครับ สามารถนั่งจับเข่าคุยเรื่องโน่นนี่นั่น ตามประสามิตรภาพของคนไทยครับ นักท่องเที่ยวเคยมาที่นี่ประจำก็จะรู้ว่าต้องมาชิมลอดช่องดอกอัญชัน ขายกันไม่หวาดไม่ไหวครับ เชื่อไหมครับว่าทำมาเท่าไหร่ก็หมดไม่มีเหลือกลับ เพราะลอดช่องที่ทำมามีอายุเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นเองนะครับ มาถึงตลาดน้ำทั้งทีไม่เดินเที่ยวโฉบเฉี่ยวของกินเข้าปากก็คงจะเสียเที่ยวแย่นะครับ คอนักเดินตลาดอย่างเราพลาดไม่ได้อยู่แล้วครับ ตลาดน้ำแห่งนี้เปิดมาได้ 5 ปีพอดิบพอดีครับ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำบางปะกง เป็นตลาดที่ยังมีกลิ่นอายวิถีชีวิตของชาวบ้าน แต่วันนี้ถูกกลืนกินด้วยนักท่องเที่ยวมากหน้าหลายตาครับ ลักษณะของตลาดที่นี่จะเป็นเสมือนโป๊ะเรือต่อกันเป็นแพยาว มุงหลังคา ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เดินเลือกซื้ออาหารคาวหวาน มานั่งรับประทานบนโต๊ะเก้าอี้ เพิ่งสังเกตนะครับว่าเก้าอี้ที่เนี่ยเขาทำมาจากวงล้อเกวียนสมัยก่อน โดยทำมาจากไม้แทบทั้งหมด ทั้งสองฝั่งนี้จะมีเรือของพ่อค้าแม่ค้ามาจอดเทียบท่า จำหน่ายผลิตภัณฑ์ตามฤดูกาล อาหารการกิน ส่วนที่อยู่อีกฝั่งก็จะเป็นพวกสินค้าโอท็อปทั้งในตำบลบางคล้า และตำบลใกล้เคียง มาวางขายให้นักท่องเที่ยวได้เลือกสรรอย่างสบายมือ ภายในตัวตลาดเต็มไปด้วยเรือของชาวบ้านที่นำเรือมาจากท่าในสวน นำเอาของเด่นของดีเมืองบางคล้ามาขายจนเต็มลำเรือ รวมไปถึงผลหมากรากไม้ตามฤดูกาล ส่วนมากก็จะมาวางขายตามวิถีชีวิตแบบชาวบ้านขนานแท้ บางก็เป็นพ่อครัวแม่ครัวยกครัวมาตั้งบนเรือ โชว์ฝีมือ ปรุงสูตรอาหารที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นคุณตาคุณยาย มาสรรสร้างปรุงสดๆให้เราได้ลิ้มลองรสชาติกันด้วยนะครับ ส่วนเมนูฮิตในตลาดก็เห็นจะเป็นปลาเผากุ้งเผา และอาหารทะเลย่างกันสดๆ กับน้ำจิ้มรสเด็ดจัดจ้านสะใจ ในราคาสบายกระเป๋าด้วยนะครับ ถ้าอยากล้างปากที่นี่เขาก็มีขนมหวานหลากหลายให้ชิมครับ แต่ที่ขึ้นชื่อเสียงเรียงนามในบางคล้าก็เห็นจะเป็นขนมเปี๊ยะครับ เขาว่าถ้ามาตลาดน้ำบางคล้าต้องมากินข้าวห่อใบบัวครับ แต่ก็อดชิมครับเพราะหมดตั้งแต่ยังไม่บ่าย เอาไว้คราวหน้าถ้ามาอีกจะต้องพามากินให้ได้ครับ ท้องอิ่มหนำสำราญแต่ยังไม่อิ่มใจครับตลาดน้ำบางคล้ายังมีความพิเศษในเรื่องทัศนียภาพริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงที่สวยงามครับ ในตลาดก็มีเรือลำใหญ่ไว้คอยบริการเที่ยวชมวิวทิวทัศน์รอบเกาะลัดเรือจะออกเป็นช่วงละ 2-3 ชั่วโมงค่าเรือคนละ 60 บาท ใช้เวลาเที่ยวรอบเกาะประมาณ 45 นาทีหรือถ้าจะเหมาก็ได้นะครับเป็นเรือเครื่องหางยาวนั่งได้ 4-5 คนเฉลี่ยแล้วลำละ 300-350 บาทครับ วันนี้เราได้พี่ศักดิ์ใจดีคนนี้แหละครับคอยเป็นไกด์นำเที่ยวให้กับเราประกบด้วยป้าติ๋วที่อาสาจะล่องเรือไปกับเราด้วยคนติดต่อเรือเรียบร้อยทยอยลงเรือแล้วก็เริ่มออกเดินทางกันได้เลยครับ
เดี๋ยวเราจะนั่งเรือลำนี้นะครับไปดูรอบเกาะลัดกันบริเวณเกาะลัดเนี่ยก็จะมีวิถีชีวิตชาวบ้านที่เรียกว่าอยู่กลางน้ำนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวิถีชีวิตกลางน้ำของชาวบ้านที่เกาะลัดนั้นเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับ
พี่ศักดิ์เล่าให้ฟังครับว่าเนื้อที่บนเกาะลัดนี่ประมาณ 2,000 ไร่เศษเป็นเกาะเดี่ยวๆไม่มีสะพานข้ามมาฝั่งชาวบ้านที่อยู่บนเกาะก็ต้องอาศัยเรือของตัวเองโดยสารข้ามมายังฝั่งครับ ตรงกลางเกาะนี่เป็นแปลงนาข้าวของชาวบ้านสลับกับสวนผลไม้ และบ้านช่องห้องหับของชาวเกาะลัดที่ยกสูงปลูกอยู่ตามสวนจริงๆเกาะลัดนี้มีไฟฟ้าใช้นะครับโดยการลากสายเคเบิลผ่านใต้น้ำข้ามไปยังเกาะลัดที่อยู่ห่างจากฝั่งไม่ไกลมากส่วนน้ำอุปโภคบริโภคก็จะดูดขึ้นมาจากบาดาลครับ
อันนี้เป็นบ้านนะ สมัยก่อนดั้งเดิมก็เป็นโรงสีข้าว อันนี้เป็นของลูกอันนี้เป็นรุ่นหลานของตระกูลกาญจนวัฒน์ สมัยก็รุ่นก่อนก็จะเป็นท่านประสิทธิ์กาญจนวัฒน์ท่านเคยเป็นอดีตสสเป็นพวกรัฐมนตรี อันนี้เขาเลิกกิจการโรงสีข้าวไปแล้วปลูกเป็นบ้านพัก
จุดแรกเราแวะวัดโพกันก่อนครับ
นี่ก็จะเป็นงานซีนของบางคล้า
สัปดาห์ที่แล้วเราพาไปดูค้างคาวแม่ไก่ที่วัดหลวงที่อำเภอพนัสนิคมสัปดาห์นี้แวะมาดูประวัติค้างคาวแม่ไก่ที่วัดโพกันครับเรือเทียบฝั่งเสร็จก็เดินเข้ามายังวัดก็จะเห็นค้างคาวที่เกาะอยู่บนต้นไม้และฝูงเต่าที่อยู่ในสวนหย่อมออกมาคอยต้อนรับขับสู้แขกไปไทยมาที่มาเยือนวัดโพแห่งนี้ครับ พี่ศักดิ์ก็สาธยายประวัติความเป็นมาของโบสถ์วัดโพและค้างข่าวแม่ไก่ที่อาศัยมานานจนไม่มีประวัติที่ชัดเจนในวัดให้ฟังครับ วัดโพนี้สร้างขึ้นในระหว่างปี 2310 ถึง 2325 สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์กับอยุธยา รูปทรงจตุรมุขก่ออิฐถือปูน หลังคาจั่วด้วยกระเบื้องเกล็ดเต่าที่ทำมาจากดินเผา มีหน้าต่าง1ช่อง ประตู2ช่อง แต่ก่อนนี้เหนือขอบประตูก็จะมีเครื่องสังคโลกทรงกลม ตัววิหารมีกำแพงล้อมรอบ มีพระพุทธรูปปางมารวิชัยทำด้วยปูนรอบ8องค์ ต่อมาตัวกำแพงและหลังคาของพระวิหารได้ชำรุดและพังลงไปตามกาลเวลา ยังดีที่มีผู้ใจบุญมาซ่อมหลังคาใหม่ สร้างหน้าบั่นจั่วเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ หลังคาประดับด้วยช่อฟ้าหัวพญานาคมีใบระกา ต่อมาก็พังลงมาอีกครับ ชาวบ้านจึงช่วยกันบริจาคทรัพย์เพื่อซ่อมแซมใหม่หมด ปูพื้นใหม่ด้วยหินอ่อนและปูนศิลาแลง โดยรอบพระวิหารทั้ง4ด้าน แต่ที่ยังคงทนเห็นจะเป็นพระพุทธรูปปางสายญาติอยู่ในพระวิหาร ถึงแม้จะผ่านกาลเวลามาหลายชั่วอายุคน ก็ยังคงอยู่กับชาวบางคล้า และรวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่แวะเวียนมากราบไหว้ขอพรจนถึงทุกวันนี้ครับ เราบอกลาวัดโพ มุ่งหน้าชมวิวทิวทัศน์ที่อุดมสมบูรณ์ของเกาะลัดในแม่น้ำบางปะกงกันต่อครับ พี่ศักดิ์บอกว่าที่สีน้ำตรงบริเวณนี้เป็นสีแดงๆ น้ำตาลเข้ม ก็เพราะว่าแร่ธาตุของดินและน้ำที่ไหลลงมาจากต้นแม่น้ำประจบกันตรงบริเวณนี้ทำให้อำเภอบางคล้ามีความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ รวมไปถึงปูปลานาน้ำก็ชุกชุมด้วยล่ะครับ พี่ศักดิ์และป้าติ๋วชี้ให้ดูจุดทางแยกของสายน้ำบางปะกง หากจะไปฉะเชิงเทราก็ต้องเลี้ยวซ้าย มองเห็นพระพิฆเนศองค์ใหญ่ประทับอยู่ ถ้าตรงขึ้นไปทางฝั่งขวามือก็จะเป็นเส้นทางไปยังจันทบุรี และถ้าเลี้ยวขวาเลยก็จะเป็นเส้นทางรอบเกาะลัดนั่นเองครับ ส่วนมากภายในเกาะลัดนี่จะเห็นต้นจากเรียงใบเป็นอุโมงค์ตรงข้ามสองฝั่งล่องน้ำสวยงามครับ เป็นทางเรือพายเข้าไปในบ้านเรือนของชาวเกาะลัด สวนมะพร้าวน้ำหอม และที่เห็นเยอะจนละลานตาเกือบทั่วเกาะลัดก็จะเป็นต้นลำพูครับ พี่ศักดิ์บอกว่าถ้ามาตอนกลางคืนจะเจอกับหิ่งห้อยนับพันตัวมาอวดกันส่องกระพริบแสงหาคู่ครับ หน่อของต้นลำพูที่ผลุดโผล่เรียงรายใต้โคลนต้นนั้นป้าติ๋วและพี่ศักดิ์บอกว่าชาวบ้านนำไปเป็นฝาจุกปิดไวน์ปิดเหล้าเรียกว่าฝาจุกลำพู และยังเป็นสินค้าโอท็อปของชาวบางคล้าอีกด้วยนะครับ จริงๆเกาะลัดนี่เคยมีตลาดที่ชาวบ้านในเกาะลัดนำผลไม้ของฝากจากเกาะลัดมาขาย แต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้วครับ สงสัยจะไปขายที่ตลาดน้ำบางคล้ากันหมด ตลาดก็เลยแปลสภาพให้กลายเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งแทน ภายในเกาะลัดมีรีสอร์ทไม่กี่แห่งไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวที่อยากเปลี่ยนโหมดการพักผ่อน ลองมาใช้วิถีชีวิตแบบชาวบ้านชาวบ้าน ก็ดูน่าสนใจไม่น้อยนะครับ ยิ่งใกล้จะรอบเกาะก็ยิ่งหูตาเบิกโพรงครับทอดสายตาออกไปก็จะเห็นโบสถ์สีทองและพระเจดีย์สีขาวที่ตั้งอยู่ฝั่งนั้นก็คือพระสถูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองครับ ตอนแรกคิดไว้เหมือนกันครับว่าถ้าเสร็จจากนั่งเรือเที่ยวรอบเกาะก็จะพาไปดูโบสถ์สีทองแห่งเดียวในประเทศไทยแต่พี่ศักดิ์บอกว่าสามารถจอดเทียบเรือขึ้นไปดูได้แล้วถามว่าจะดูไหมจะตักบาตรทั้งทีทำไมต้องถามพระล่ะครับมีหรือจะพลาดงานนี้ต้องรบกวนเวลาพี่ศักดิ์และป้าติ๋วพาเราแวะดูโบสถ์สีทองกันครับ โบสถ์สีทองตั้งอยู่ในวัดปากน้ำโจ้โล้ครับเคยเป็นสำนักสงฆ์ในอดีตสมัยตั้งแต่พม่ารามันยกทัพบกทัพเรือมาพม่าได้ตั้งกองกำลังทัพตรงนี้แหละครับก่อนที่จะพ่ายแพ้ให้กับกองกำลังของสมเด็จพระเจ้าตากสินที่มีกำลังน้อยกว่าจริงๆแล้วโบสถ์นี้ไม่ได้สร้างด้วยทองหรือปิดด้วยทองทั้งหลังนะครับแต่เป็นการลงทาสีตามนิมิตของเจ้าอาวาสวัดที่นิมิตว่าโบสถ์หลังเก่านั้นกลายเป็นสีทองมีสัตว์ในตำนานองค์ทวยเทพยืนรายรอบมีกำแพงแก้วปิดล้อม จึงให้บูรณะทาสีโบสถ์เป็นสีทองเหลืองอร่ามทั้งภายนอกและภายในทางเข้าทั้งสองข้างทางนี้ก็จะมีองค์ทวยเทพประดับสง่าราศีพร้อมด้วยสัตว์ในตำนานทั้งปั้นและแกะสลักเกือบจะทั้งหลัง จะมีก็ตะแผ่นใบเสมาที่ตั้งอยู่ทั้ง4ด้านของโบสถ์ที่ยังไม่ได้ทาสีทองครับ ประตูเข้าไปในโบสถ์ตกแต่งด้วยโมบายคริสตัลเมื่อกระทบกับสีทองทำให้คริสตัลเหล่านั้นกลับกลายเป็นประกายสีทองระยิบระยับครับ ภายในโบสถ์ประดิษฐ์ด้วยพระประธานองค์ใหญ่ด้านหน้าพระประธานก็จะเห็นหลวงพ่อโสธรที่ชาวบ้านนับถือ ถึงจะออกมาจากโบสถ์สีทองแล้วแต่ว่าภาพความสวยงามของโบสถ์ยังติดตาตรึงใจอยู่เลยนะครับ ได้ยินพี่ศักดิ์ชี้ให้ดูและพูดให้ฟังว่าจุดตรงนี้เป็นจุดที่กองทัพพม่าซุ่มโจมตีทัพพระเจ้าตาก เกิดการสู้รบกันตรงนี้แหละครับถึงกับขนลุกซู่ชันขึ้นมาทีเดียวครับ ลองจินตนาการภาพถึงตอนที่กำลังรบกันไม่รู้ว่ากี่ชีวิตกี่เลือดกี่เนื้อที่ต้องมาสละชีวิตไว้ตรงนี้ซึ่งเป็นจุดปากคลองท่าลาดครับ หลังจากที่พระเจ้าตากมีชัยศึกพม่า ขณะพักทัพอยู่ได้สั่งให้สร้างพระเจดีย์เป็นอนุสรณ์ในการสู้รบชนะพม่ารามันแต่เนื่องจากกาลเวลาและกระแสน้ำจากคลองท่าลาดไหลมาบรรจบกับแม่น้ำบางปะกงตรงบริเวณแหลมนี้พอดีทำให้เจดีย์ได้พังทลายจมหายไปในน้ำเมื่อปี 2491 แต่ที่องค์เจดีย์ยังใหม่กลิ้งอยู่ก็เพราะว่าทางเทศบาลได้สร้างพระสถูปพระเจ้าตากสินมหาราชขึ้นมาใหม่เมื่อปีพุทธศักราช 2542 นี่เองครับโดยจัดให้บริเวณรอบๆตกแต่งจัดสรรให้เป็นสวนสาธารณะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจพร้อมสักการะขอพรให้สมหวังในสิ่งที่ขอไว้ครับ น้ำมือคนไทยสัปดาห์นี้ขอบันทึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และของดีอำเภอบางคล้าไว้ที่แม่น้ำบางปะกงที่ยังคงอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติรวมไปถึงวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวบ้าน ยังมีของดีน้ำมือคนไทยอีกหลายแห่งที่เรายังอยากรู้อยากเห็นอย่าลืมติดตามกันในสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์นี้น้ำมือคนไทยขอลาไปก่อนนะครับ